สวัสดีครับพบกับพวกเรา Journii
เดินทางกลับ
Kawaii แล้วนี่ก็คือบ
อมครับ
บอมครับ แล้วก็
ไอครับผม
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
เอาชิวเลย ริวครับ
วันนี้
เราไปไหนกัน เราไปไหนกัน
วันนี้เราจะไป ปางอุ๋งปลอมนะครับ
ไม่ใช่วันนี้เราจะไปปางอุ๋งเมืองเลยกันนะครับ ด้วย
เมืองเลย
นี่มอไซค์ครับผม
ปางอุ๋งปลอม
แต่ละคนเนี่ย
ยังไม่ได้ใส่เออว่ะ
ครับ เดินทางประมาณกี่กิโลนะ
ประมาณ200กิโล
200ฮะ เดินทางประมาณ200กิโลนะครับเดี๋ยวเราไป เจอกันระหว่างเดินทางไป
วันนี้เราไม่รู้นะครับว่าเราจะหลงทางหรือเปล่า
อะไรนะ
สวัสดีผมแบกิว
สวัสดีครับ
ไอ้บอกอยากนอนแล้วเปล่า
ตากูเด็กชุ่มลาย
ความรู้สึกเป็นไง ความรู้สึกเป็นไงครับ
อยากกลับแล้วครับ
เฮ้ยต้องรีวิวให้ดีดิ
เหนื่อย
ครับเราก็ถึงกันแล้วนะครับปางอุ๋งนี่ข้างหลังนะครับก็จะเป็น วิวแม่น้ำนะครับก็จะเป็นวิวแม่น้ำแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมากางเต็นท์แคมปิ้งเหมือนพวกเรา ตอนนี้ เราเดินทางมากี่ชั่วโมงนะเดินทางมาประมาณ6 ชั่วโมง
หาล้อเล่น
จากอุดรนะครับเดินทางมาจังหวัดเลย6 ชั่วโมง <laughs> มีใครให้มากกว่านี้ไหม คือจริงๆก็แวะเที่ยวนะครับแวะเที่ยวตามทางเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่าปะ มานี่เลย ก็จะมีจุดกางเต็นท์แล้วก็ ตรงนี้ก็จุดกางเต็นท์เหมือนกันนะครับ ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นฝั่ง ของทางอะไรล่ะ เขาเรียก อำนวยความสะดวกให้เรา แล้วก็จะมีพวกชิงช้าอะไรให้นั่งเล่นนะครับ นี่ หันไปทางนั้นอยู่ฝั่งตรงข้ามก็จะมีแพ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ เรา จะแคมปิ้งอยู่ประมาณฝั่งนู้น เราจะดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เป็นฝั่ง ครับเดี๋ยวยังไงก็ ต้องขออนุญาตไปกางเต็นท์ก่อนครับ เดี๋ยวผมไปกางเต็นท์ก่อน ไปละ ครับหลังจากเรากางเต็นท์เสร็จกันแล้วนะครับ
ย่างเข้าไปรู้
เราก็ จะไปหาซื้ออะไรครับ
ซื้อของรับประทานตอนคืนครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปหาซื้อของมาแคมปิ้งตอนกลางคืนครับไปดูกันมีอะไรบ้าง
อ๋อ
สภาพครับหลังจากเดินทาง ง่วงจัด
ได้ไม่ได้กิน
มันทำอะไรตรงนี้ครับ
กูไม่อยากเดินแล้ว
<laughs> สภาพแบบไอ้เละมาก
ไอ้เหี้ยไม่ได้นอน ไม่ได้นอนเลยทั้งวัน
ก็คือนี่คืออะไรอี้บาร์บีคิว
นี่คือบาร์บีคิวครับ เดี๋ยวเราจะทำบาร์บีคิว ใน บอกบับต้องเอาไฟอยู่ทางฝุ่นบ่
เวลาแคมปิ้งอ่ะช่วงที่ดีที่สุดก็คือการ
นี่บาร์บีคิว
กินกับเพื่อนใช่ไหม
อันนี้บาร์บีคิวสูตรคาวาอี้ น้ำจิ้มคาวาเล้ง
<laughs> เข้าเลย
น้ำจิ้มเพื่อนเล้ง
เดี๋ยวกูตัด
โคตรอร่อยนะครับ น้ำจิ้ม โฆษณาน้ำจิ้มนะครับ
สั่งได้
สั่งได้นะครับ
ไม่แซ่บยินดีคืน
สิบ่ได้ขึ้นเงินซะบ่ทีนี้ เออ
ยึดยึด
อันนี้เราก็ทำบาร์บีคิวย่างเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้ว
พ่อดวงดาวแห่งรักนะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูบาร์บีคิวนะครับ
เฮ้ยหิ่งห้อยหิ่งห้อย
โอ้โห
บอมหิ่งห้อยอ๋อไม่ใช่ <laughs> เขาถึงไฟเธอแล้ว
อะไรครับ
กูบอกหิ่งห้อยหิ่งห้อย
นี่
อันนี้สุดหล่อประจำกลุ่มครับ
กูขำ
สุดเหี้ยแล้วครับ
สุดเที่ยอันนี้สุดหล่อสุดเที่ย
เหี้ย
แล้วสุดดีอยู่นี่ครับ
กูตัดของกูออกเอง
เดี๋ยวเรา บอมบอมบอมโซดูโซดูกินคำหนึ่ง
ทำโอโอ เฮ้ยบอมกินโคตรน่าอร่อยเลย
อืม
ตะวันกินกับอะไรก็อร่อยนะครับ
ขอเข้า
ไหนไหนไหน
เฮ้ย
อันนี้คือเรามาแบบไม่ได้เตรียมอะไรเลย อือหือ สายกินของเรา
เบี้ยหมดแล้วบอก
ไม่
กูได้ยินเสียง
เดี๋ยวอยากกินบ้าง อันนี้ซุกแล้วบ่
เฮ้ยอีหน้ามึงในนี้ดูโคตรดีเลย
แล้วมันสุกเร็ว
ไอ้ตัวจริงมันก็ดูดีป่ะ
เฮ้ย ไม่
เศร้า
ไม่กู
กูไม่ตัดลงเลยเมื่อกี้
ของกูอ๋อ
นี่ดูไอ้นี่ตอนคลิปโชจูกูตัด ขยี้บักไอ้มาเลยบักอี้กินไม่หยุดเลย
เออ กินอย่างไอ้นี่ดิ
ยัดแม่ลูกชิ้นไหม
แฮชแท็กไอ้กินดุไอ้เหี้ย
ผมเน้นคนตัวจริงครับ
อ่ะ
อืม
เน้นตัวจริงเนี่ยเอาจริงแค่ไปแคมปิ้งเขาไม่
อร่อย
สัมภาษณ์ชิริวดิคนที่ชวนมาทริปนี้เป็นไงบ้างครับ
ต้องเตรียมยังเป็นไร
ดีเขา
ครับ
คลิปนี้
ชวนเขาเป็นคนชวนมาเนี่ย
อืม
เขามีความสุขที่สุดเลยมึงรู้วะ อีกนิด
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้โชว์ไม่ได้
ไม่ได้กูเซ็นเซอร์ให้อยู่ไม่ต้องห่วง ลำบากกูอีกอ่ะ เฮ้ยอีสัตว์ป่าว่ะ
ป่าแม่มันแล้วเหรอ
อันนี้เราพวกเราก็จะแบบ
ได้ยัง เอาไปไหน
ดื่มเอ้ย
หมดแล้วก็วางไว้ตรงนั้นเลย
ไม่ใช่ดื่ม พวกเราก็จะ
กินบาร์บีคิว
นั่งกินกันนะครับ จน ดึกๆแหละ แล้วพรุ่งนี้ก็จะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับเดี๋ยว
กินเหล้าสูบบุหรี่
<laughs> ไม่กินสิ่งไม่ดีเราไม่ทำนะครับ
อาโบนะ
เราทำแต่
กินเหล้าสูบบุหรี่
สิ่งดีๆ เข้าวัดไหว้พระอย่างงี้
มีมาดักแดดแล้ว
กูเห็นไหว้พระถ่ายอยู่3 วิไอ้สัส
ไหว้พระถ่ายอยู่3 วิใช่ไหม
อินเสิร์ตอยู่3 วิบอกกูกลับได้แล้วกลับได้แล้ว
นี่เดี๋ยวให้ดูบาร์บีคิว อือหือโคตร
ไม่
ไม่น่าอร่อย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เชี่ยคนร้อน ไม่สู้คนทางนั้นกูยิ่งเครียดเลย ท้องฟ้าก็สวยดาวก็สวยแต่ไม่สู้กันอย่างนั้นแบบ
เอ้ยอะไรอะไร
อย่างพูน
บอมกูบอกแล้วไงว่า
เห็ดมันสุกยาก
พกของกินมาเอามาปิ้งให้หมด
เห็ดแยกเถอะไอ้สัตว์
อะไรนะ
มึงจะเก็บ
เห็ดมันสุกยาก
แหนมไว้ทำไมบอม
เหรอ
เชื่อไอ้นิ้วโคงไอ้สัตว์
อี้มึงดูบอกบอมแม่งเก็บแหนมไว้กินคนเดียวนะ
นั่นมันมกหม่ำ
แหนมบอกครับ
โอเคครับเดี๋ยวรอ
เคยเห็นว่าใครเงี้ย
เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะประมาณนี้
กล้วยเห็ดอะปิ้งแยก
เดี๋ยวรอเจอกันพรุ่งนี้ตอนพระอาทิตย์ขึ้นครับ
ตอนเช้
ปากว่า
บ๊ายบาย
ากูได้ยินแต่เสียงหมูป่าตอนเนี้ย
<laughs> ครับก็ตื่นมาแล้วนะครับ กับบรรยากาศทะเลหมอกพระอาทิตย์ตอนเช้านะครับ นี่ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหามุมถ่ายรูปพระอาทิตย์กัน เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้น คือมองไปจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะ ไปกันเลย เดี๋ยวเรากำลังไปหา จุดถ่ายรูปกัน ส่วนจุดกางเต็นท์ของผมก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงนู้น <laughs> วิวแบบสุดยอดมากครับทุกคนวิวตอนเช้าโคตรสวยครับแล้วคือ มันเป็นทะเลหมอกตอนเช้าอะครับ นี่ไปหาถ่ายรูปนั่นดีกว่า ครับก็จะเป็น ทะเลหมอกนะครับเอ้า <laughs> แล้วก็จะมีทะเลหมอกนะครับ แล้วก็มีแพ ตรงนั้นนะครับ ไว้ ให้นักท่องเที่ยวไปยืนถ่ายรูป โคตรสวยอะครับ ทุกคนมุมนี้ เดี๋ยวผมจะไปหามุมถ่ายรูปเล่นละ <laughs> เห็นทะเลหมอกไหม มันจะมีหมอก ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมนะ แต่ตอนนี้คือเขากำลังปรับปรุงอยู่ เขากำลังสร้างแพเพิ่ม แอบได้แอบได้ นี่นะครับทุกคน ส่วนพระอาทิตย์ขึ้นก็จะขึ้นด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็น จุดถ่ายรูป สวยนะทุกคนในยามเช้าคือมันจะเป็นทะเลหมอกคือ จะเป็นทะเลหมอกอยู่ ตามน้ำเลย เดี๋ยวเราจะไปนั่งเล่นแพกัน แพ เราจะไปนั่งแพกัน ยังไม่ถ่ายรูปรีวิวอะไรเลยวันนี้ <laughs> สวยมากครับ ครับเดี๋ยว ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครตื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ปลุกเพื่อนดีกว่าคือมาเที่ยวทั้งทีแล้วคืออยากให้เพื่อนนะครับได้ ดูบรรยากาศสวยๆนี่มันสวยมากทุกคน มันจะเป็นทะเลหมอกตอนเช้านะครับ จะเป็นหมอก ไปตามไอ้น้ำเลย เดี๋ยวเราไปปลุกเพื่อนดีกว่า บอม ตื่นในเบิงพระอาทิตย์ขึ้น ตื่น ไป ไป หนึ่งลายเรียบร้อย เพื่อนสุดที่รักตุน ดูพระอาทิตย์ขึ้น นี่มันต้องแบบนี้ เราดูหน้าบัก นี่ เฮ้ยพระอาทิตย์กำลังขึ้นตรงมุมนั้นเลย เนี่ยพระอาทิตย์กำลังขึ้นอ้าวแต่ในกล้องไม่เห็น เดี๋ยวคือพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ มันขึ้นตรงระหว่างภูเขาเลยอะ เหมือนภาพวาดในวัยเด็กเลย <laughs> จะมีภูเขาสองก้อนใช่ไหมทุกคน แล้วก็จะมีพระอาทิตย์ขึ้นตรงขอบ ไม่งั้นก็ขึ้นตรงกลางภูเขา เดี๋ยวผมจะตั้งวิดีโอ timelapse ไว้นะครับ ให้ดูตอนพระอาทิตย์ขึ้น ครับส่วนของวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มากางเต็นท์แล้วก็ตื่นเช้านะครับ พร้อมกับมาดู ดวงอาทิตย์นี่คือเอาจริงทุกคนมันสวยมากนะมันจะมีตรงมุมนี้คือมันจะเป็นแสงอาทิตย์ผ่านมาแล้วแบบ เงาป่าเป็นเงาสะท้อนน้ำอะเป็นรูปต้นไม้อยู่ท้องน้ำอะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะแปะรูปให้ดู โคตรสวยทุกคนแนะนำให้มานะ คือ เอาจริงๆอะตอนแรกอะไม่ ตอนที่มาก็คิดว่า เฮ้ยไม่มีอะไรเลย แต่จริงๆมีครับ ต้องลองมาแล้วมาแคมปิ้งตอนเช้าครับ แล้วมาตื่นมาดูดวงอาทิตย์นะ คือมันสวยมากทุกคนแนะนำให้มานะครับ เดี๋ยว ผมขออนุญาตไปเก็บเต็นท์ก่อน <laughs> เดี๋ยวแดดจะแรงกว่านี้นะครับบอมปิดรายการให้หน่อย
สำหรับวันนี้เราก็เจอผีไปหนึ่งคืนนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าผีอะไร ผีให้
ผีอะไร
อาจมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
หาบอก
ผีหลอนกันเองนี่ เออหลอนกันเองแดกเหล้าเมาแล้วหลอน
อุ้ยบอมกบเด้ง
อุ้ย
กระเด้งกระเด้งกระเด้ง
อุ้ย
เข้าเต้น
เข้าเต้นแล้วอ้าว
เข้าเต้นแล้วเข้าเต้นแล้ว
เข้าเต้นแล้ว
จริงปะ
ใช่
ไม่ใต้เต็นท์
ไม่ทริปหน้าก็จะมีน้องนอนด้วยไง
เปิดออกมาเมียง
ครับหลังจากเราเก็บเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะกลับแล้ว ไงก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยครับ บ๊ายบาย